เทยเที่ยวไทย
นั่งขาวๆรวมกันมันเหมือนมางานแต่งเหมือนกันเนาะ
ใช่แม่
แต่ว่าสีฉันแปลกฉันรับบทเป็นเท่าแก่ฝ่ายหญิงละกัน
เท่าแก่ฝ่ายหญิงคือคนนี้แม่เป็นเท่าแก่ผู้หญิงอะเรียกเรียกเรียกสั้นๆว่าคุณย่า
อ๋อไม่ ก็ได้เป็นทั้งเท่าเป็นทั้งแก่อ๋อเท่าไม่ใช่นี่อันนี้คือเท่า
ทั้งแก่
เท่า
เท่าอืม
ขี้เท่าด้วย
ขี้เท่า
แกฉันว่าเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปไหมเป็นแบบที่เขากำลังฮิตตอนเนี้ยว่าแบบพรีเวดดิ้งที่แบบแต่งแต่งถ่ายคนเดียวอ่ะไม่ต้องมีเจ้าบ่าวแล้วก็เป็นพรีเวดดิ้งแบบถ่ายคนเดียวไปเลยอ่ะ
อ๋อ อ้าว มันไม่เหงาไปหน่อยหรอแค่นุชามีลูกนี่เราก็เหงากันพอแล้วนะ
ไม่รู้เลย อุ้ย
โอ้ยยินดีด้วยนะนุชา
ทำไมเศร้ากันหมดเลยอ่ะ
เออมันเศร้าอ่ะมันแบบ
หมดพลังแล้ว
อืม
เข้าใจป้าในกองอ่ะมันมีกระเทยมันมีทอมมันมีทุก
นุชา
ไม่ใช่
เพศ
ในกองอ่ะคือถ้าใครมีแฟนก็ต้องออกไปจากตรงนี้คือป้าเป็ดก็คือไปแล
อืม อ่า ไป้แล้วอ่าใช่ใช่
วเอ อแต่นี้นุชาคือมีแฟนไม่พอแหกกฎมีลูกอีก
อ่า อืมไม่ได้อ่ะดูอย่างพี่โอเขาซิเขามีแฟนเขายังว่าไปอย่างแฟนเขาอะชื่อเดียวกับหมาที่บ้านเขาบางทีมันสลับไปสลับมาใช่ใช่มันใคร
ไม่
แม่แม่
ที่สลับสลับไปสลับมาไม่ใช่การเรียกชื่อนะหมายถึงการที่พี่โอ๊คอะ
อืม ค่ะ
เป็นแฟนกับหมาเป็นแฟนกับแฟน
เออใช่แม่ก็คือเรียกนึกว่าเรียกแฟนพี่โอกินข้าวอืมเรียกหมากินข้าวอืม
Angel Beside Me กำลังมา
อ๋อ
อ๋อ
By the way Angel Beside Me กำลังมา
เออจริงมันเป็นเรื่องของเทวดาที่ตกลงมาจากสวรรค์นี้
ห้ามจะบอง
อืม
Angel Beside Me เออปอนเขาเรียกว่าอ่ะบิด
อื ม
reference หน่อยละกันเอามาเป็น
อ่า
reference ในการถ่าย Wanna Be On Top ของเราอย่างนี้เป็นคอนเซปต์ในการถ่ายรูป
อ๋อ
Wanna Be นี้ก็คือเราจะต้องถ่ายให้แบบบรรยากาศเนี้ยดูเหมือนแบบสรวงสวรรค์โดยแบบเราต้องใส่ชุดขาวแล้วก็มี prop เป็นปีกนางฟ้าอย่างนี้
อ๋อนี่นี่คือ prop
ใช่เออเดี๋ยวฉันก็ฉันก็เป็นนางฟ้าเหมือนกันเพราะในในเรื่องเทวดามันต้องชื่อยาวๆใช่ป่ะนี่ได้ละ
เออ อ่า
เออมิคาเอล ลานซาลาดอน ไทราโนซอรัส อีสานเอ็นสิบ
วันนี้เราไม่ต้องออกไปถ่ายหรอกนั่งด่ากันก็ตลกนะนั่งด่ากันก็ตลกนะดูอย่างชุดเจนสิได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะ
เออ ทิงเกอร์เบล
ทิงเกอร์เบลไม่น่าทิงเกอร์เบลอย่างมึงน่าทิ้งขยะ
จิงเกอร์เบ ล
ยังยังไม่ออกไปถ่ายเลยเออ
อืมอ๋อยังไม่ก็บอกว่านั่งด่ากันก็ตลกแล้ว
ชาขาวรสผลไม้เพียวริคุ สดชื่นเต็มรสผลไม้
วันนี้ในหมู่บ้านอ่ะเขาเรียกหมอลำมาที่จริงเขาไม่น่าเรียกหมอลำมาเลยเขาน่าเรียกหมอผีมามากกว่า
ทำไม
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายเลยเหรออืม
แต่เจนนี่เขาก็มีส่วนที่เหมือนนางฟ้านะ
หรอตรงไหน
ตรงที่ตายไปแล้ว
ใส่ปีกแล้วไม่เหมือนนางฟ้าเลยเหมือนผ้าอนามัยมากกว่าอีก
จิงเกอร์เบลเวลาแบบนางบินไปไหนมันก็จะมีละอองโปรยโปรยลงมานี่เขาก็มีเหมือนกันนะไปไหนก็มี
อ๋อโปรอ่าโปรย โปรยอะไร
เกลื่อน หล่นกราวพื้นเลย
เกลือนไม่เท่าไหร่ทิงเกอร์เบลเขาโปรยเป็นแบบเกล็ดเกล็ดอันนี้โปรยเป็นอัฐิ ที่เนี่ยอุดรที่นั่นอุทัย ใส่ผ้าสิ้นไหมล่ะเหมาะกว่าเป็นผ้าสิ้นใจ โอ๊ย
เออเออเออดีกว่าอย่างน้อยก็ลดความเสี่ยง
ลดความเสี่ยงแล้วอยากให้ลดความซวยบ้าง
แต่ความสวยไม่ต้องลดนะเพราะไม่มีให้ลดแล้ว
ทำท่าน่ารักทำไมรูปออกมาน่าล่ะ
อันนั้น อันนั้นเป็นที่หน้าไม่ได้เป็นที่ท่า
ที่นี่อีสานที่นั่นอี
<laughs> ที่นี่อีสานที่นั่นอีศพ ไม่ใช่นิทานนะอีเป็นศพแล้ว
แล้วทำไมไม่ถ่ายตรงนี้อะคะอายุมากแล้วยังเรื่องมากอีก มากไปทีละอย่างผมมันไม่มากบ้างอะถ้าพี่ก๊อฟไปถ่ายตรงนู้นก็คือไอ้นี้ได้สิเห็นท้องฟ้าได้สิ
พี่ก๊อฟก็ถ่ายย้อนกลับมาแต่พี่ก๊อฟเขาไม่ได้ถ่ายย้อนแสงพี่ก๊อฟเขาถ่ายย้อนยุค
<laughs> เป็นรูปโบราณเชีย
เป็นรูปโบราณอืมกระโปรงอ่ะดูผิวแต่นางอ่ะดูพังเนาะ
เออ <laughs>
อืมมันรวมๆมันดูพัง
อิจฉากระโปรงนางว่ะ
ทำไม
กระโปรงนางผิวดีแต่กลัวผิวไม่ดีเลยอ่ะผิวกูเป็นลายอ่ะ นี่ตรงหลังนะตรงหลังเขาเป็นลายมาพลอยเออ
อย่าน้อยเนื้อต่ำใจอย่าน้อยเนื้อต่ำใจ อืมเพราะว่าเราน้อยเนื้อใจต่ำ
<laughs>
<laughs> อุ้ยแสงมาคะแนนไม่เห็นมาเลยมึง งงเอ้ยมีปีกอยู่ข้างบนนะจะเอาปีกบนไปขายนะน่องเล็กเอาเก็บไว้อยากกิน
<laughs> น่องใหญ่นะของนางอ่ะ
<laughs> น่องใหญ่
น่องนางคือทำวิงแซบไม่ได้จ้ะ
<laughs> ทำไม
<laughs> เพราะใหญ่เกินขนาด
นางไม่เหมือนวิ่งอ่ะ
เหมือนอะไร
นางเหมือนขิงอ่ะเพราะว่าแก่
ขิงยิ่งแก่ยิ่งแรงไหมคะ
อืมใช่
เนี่ยถึงว่าด่ากูจังเลย
อืม <laughs> นี่บ้านโนนกอกนั่นบ้านโนนแก่
<laughs>
นี่โนนกอกโนนแก่อุดรอุเด็ก อุแก่ <laughs> ผ่านเวิร์บผ่านเวิร์บผ่านเวิร์บสามช่องตรงนั้นลกล้างเนาะนี่ลกโลกจัง เอ้ยตรงนั้นทอผ้าเลยกูอยากทอหาแม่แล้วล่ะ <laughs> อยากทอหาแม่อ่ะอยาก
เพิ่งมาวันเดียวเอง
อ๋อคิดถึงอ่ะอยากโทรหาแม่อ่ะอืม
คนหนึ่งก็ใส่ชุดขาวก็ดูเป็นชุดเจ้าสาว อีจุมใส่ชุดขาวทำไมมันดูชุดกินเจวะ มันอยู่ที่อะไรอยู่ที่ชุดหรืออยู่ที่หน้าหรืออะไร
อยู่ที่คนค่ะแม่
หรอ
ปีกก็คือเล็กไปเลยพออยู่กับตัวนาง
เพราะนางมีสันฐานที่เหมือนมาสคอต ใช่นั่งร้านเมื่อกี้เมื่อกี้พี่โอ๊คบอกเหมือนกันว่าเออให้จุมขึ้นไปลงนั่งลานมันจะได้เห็นแบบ
เอ้ย
ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปนั่งร้านเหรอ
อืม
มาตรงนี้มา
ไม่ใช่
อ่ะ
อ๋อนั่งร้าน
นั่งร้านเนี่ย
นั่งร้าน
มาตรงนี้จ้ะ
ปีกมันดูจิ๋วไปเลยจริงๆด้วยอ่ะ สัดส่วนมันไม่เข้ากับตัวนางเลยอ่ะไม่รู้ผิดที่ปีกหรือผิดที่ตัวนางงงไปหมดเลย
เอ้ยดอกหญ้าเอาดอกหญ้ามาสิเร็วเอาดอกหญ้ามาเอาดอกหญ้ามาเร็วพี่มิวเอาดอกหญ้ามา
ดอกหญ้าอีกแล้วมึงจะใช้ดอกหญ้าอีกแล้วใช่ไหม
เอ้ย มึงหยุดเลยนะ
มึงจะใช้ดอกหญ้าใช่ไหมกูได้ยินนะกูได้ยิน พี่มิวถึงแล้ว มึงจะขี้โกงใช้ดอกหญ้าอีกแล้วใช่ไหม
ถ้ามึงชนะเทปนี้อีกนะกูจะห้ามให้มึงไปเจอดอกหญ้าที่ไหนในประเทศไทยอีกต่อไป
เอ สวยสุดไม่ได้แปลว่าสวยแล้วแต่สวยสุดในจำนวนทั้งหมด
อุ๊ย ก็แสดงว่าคนอื่นไม่สวย
ห่วย ถูกอันนี้ที่เราไปถ่ายนะคะที่อุดรนะคะคอนเซปต์
อ่า
make it heaven
อ่านางฟ้านางสวรรค์
นางฟ้านางสวรรค์
แล้วทำสวรรค์ให้เป็นนรกกันทุกคนเลยอะ
อ่ามาดูนะคะรูปแรก
อ่าโอ้ใส่
อ่า
โอ๊ยทำเมฆ
เมฆ
เพราะไม่งั้นมันเป็นสะพานอ่ะมันดูแบบไร้ความเป็นสวรรค์ใดๆซึ่งตอนแรกบอกให้ใส่เมฆนะ
อืม
จีจีก็ใส่เมฆมา
เออ
อืม
แกเหมือนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ไม่
มันเหมือนภาพซ้อนมากกว่าอีกเนี่ย
ไม่แล้วเหมือนแบบพอใส่เมฆมาเหมือนแบบเด็กปหนึ่งทำบอร์ดคุณครูที่ฉันรักอ่ะ แล้วเออบอร์ดวิชาตัดเมฆกับกระดาษขาแล้วก็ติดรูปครูที่ที่ที่แอบขอขอรูปรูป
แปะแปะแปะ
ที่ชอบที่รักอยู่
ถ่ายมาหนึ่งรูปแล้วตัดแปะวันนั้นคุยกับอีปอนรูปคนอื่นเป็นไงฮะรูปพี่กอล์ฟสวยสุด
อืม
แต่ไม่รู้ทำไม ทำรูปสวยๆอ่ะให้กลายเป็นรูปไม่สวยทุกครั้งเลย อีปอน
อ่ะรูปเพราะว่ารูปที่ฉันเก่งไว้ว่าน่าจะได้ในรอบนี้ฉันให้
อ่าอืม
รูปนี้ค่ะ
เฮ้ย ไม่เหมือนนาง
Your Name จ้ะเป็น feel แบบ Your Name อย่างงี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบท้องฟ้าแบบเป็นแบบ
เมื่อกี้ใบไม้พัดผ่านหน้าไม่รู้สึกเลยเหรอ
รู้สึกมาก
ทำตาย
ยังรู้สึกอยู่แม่ยังรู้สึกอยู่แต่เออปล่อยผ่านเออแต่ปล่อยผ่านไป
อ๋อเหรอ เอออืม
ก็ดูเป็นเป็นสวรรค์ดีสวรรค์
เออ
เออเออเออ
บ้านนานิดนึงเพราะว่ามันมันจะมีทุ่งนาอยู่ข้างล่างก็เออดูเป็นสวรรค์บ้านนาหน่อย
เอ อ แล้วกูงงมากกำแพงก็คือสร้างมาได้แค่ครึ่งหนึ่งอ่ะอีกครึ่งหนึ่งกำแพงยังต่อไปไม่ถึง
ไหนอะ
และรูปสุดท้ายค่ะ
ไม่เห็นเหมือนสวรรค์เลย
เบียร์มึงแต่งแล้วเหรอ
เอออีปอนแต่งให้กูแค่นี้บอกว่าไม่ว่าง บอกว่าแม่หนูต้องรีบไปทำ off scene หนูแต่งให้แค่นี้นะแล้วมันก็ไปเลยแล้วมันก็ทิ้งไว้อย่างไงคุณบอกว่าหรอคุณนึกว่ามันจะกลับมาแต่งใหม่ไม่อันนี้มึงแต่งยัง
แต่งแล้ว
แต่งแล้วอืมสงสัยเป็น
นี่อ๋อนางเพิ่มวิงวิงให้ตรงแขนเสื้อร้อน
อืม ตรงจุดที่ต้องแต่งไม่แต่งไปแต่งตรงแขนเสื้อ
ก็รูปที่เก่งไว้นะ
เห็นไหมล่ะ คนมันเก่งถ่ายกับสถานที่ที่มันไม่เข้ากันให้แบบอ๋อใบไม้ผ่านใบไม้ผ่าน ใบไม้ใบไม้ผ่านมาอีก
ที่มึงชนะเพราะมึงแต่ง
ไม่แพ้เพราะว่าอีจุ่มไม่ได้แต่งกับพี่ก๊อฟก็คือทำให้แย่ลง
แต่งเยอะไป
ก็ถือว่าตากล้องมีฝีมือตากล้องเขาดีถ่ายผีเป็นนางฟ้าได้
เทยเที่ยวไทย